This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
ครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับของฟรีที่ตามหน้าปกคลิปเลยนะครับนะ ขั้นแรกนะก็คือเมื่อเราเข้าเกมมาด้านผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับเมื่อเข้าเกมมาจะเปิดหน้านี้ใช่ไหมทุกคนก็เลือกตัวละครผมจะเลือกไปเอานี้แล้วกัน นี่ครับเพย์เนาะเสร็จแล้วให้ทุกคนนะครับทำการตามผมมาได้เลยเนาะ โอ้ทำไมรู้สึกเกลือจังเลยนี่ครับนะแล้วก็ให้เข้าไปตรงนี้นะครับนะ อ๋อทำการกด teleport ไปนะครับนะ แล้วก็รอนะครับนะรอมันเข้าเนาะ ครับเมื่อเข้าเสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ยครับตรงนู้นนะของฟรีแล้วก็ไปเดินไปเก็บเลยนะครับนะไปเก็บของฟรีกัน ของฟรีตรงนู้นนะครับ นี่ครับของฟรีนะ ที่เลย นี่ครับแล้วก็ได้ของฟรีมาแล้วนะครับ Build Box หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ Fun Follow นะโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามและฝากแชร์ผมด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
This could be us. So back to what I was saying. Could be us.